ลองคิดตามแบบนี้ดูนะคะ ถ้ามีสารอาหารชนิดหนึ่งที่อยู่ในของที่เรากินกันแทบทุกวันเลย
อืม ครับ
อย่างกระเทียม หรือว่าหอมหัวใหญ่ แต่เรากลับมองข้ามพลังของมันไป
ครับผม
คือพลังที่ว่าเนี่ยนะคะ มันเป็นคาร์โบไฮเดรต แต่ร่างกายกลับไม่เปลี่ยนมันเป็นน้ำตาล
น่าสนใจ
แถมยังอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเราจัดการน้ำหนัก เสริมความแข็งแรงให้กระดูก แล้วก็ที่น่าทึ่งที่สุดเลยคือ อาจจะสื่อสารกับสมองของเราได้โดยตรง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
จากข้อมูลที่ผู้ฟังส่งมานะคะ เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของอินูลินกันค่ะ
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าปกติเวลาเราพูดถึงสุขภาพลำไส้เนี่ย
ใช่ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงโปรไบโอติก
โปรไบโอติกจุลินทรีย์ตัวดี
ใช่ครับ ซึ่งก็คือจุลินทรีย์ตัวดี แต่เรามักจะลืมไปว่าจุลินทรีย์พวกนั้นก็ต้องการอาหารเหมือนกัน
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
และพรีไบโอติกอย่างอินูลินนี่แหละครับ คือสุดยอดอาหารจานโปรดของพวกมันเลย มันคือตัวเปลี่ยนเกมของระบบนิเวศในร่างกายเราอย่างแท้จริงเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันตรงจุดที่ดิฉันยังสงสัยอยู่เลย คือในข้อมูลบอกว่าอินูลินเป็นแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่ง แต่ร่างกายเรากลับย่อยมันไม่ได้
ครับ
ฟังดูขัดแย้งกันนะคะ ปกติคาร์โบไฮเดรตก็ต้องให้พลังงานให้แคลอรี่ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราย่อยมันไม่ได้ มันเดินทางไปไหนต่อในร่างกายเราคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ นี่คือจุดที่ทำให้อินูลินมันพิเศษกว่าคาร์โบไฮเดรตอื่น ๆ เลย
อืม
ลองนึกภาพอินูลินเป็นพัสดุนะครับ ที่ถูกล็อกรหัสไว้อย่างดีเลย
ค่ะ
พอเรากินเข้าไปเนี่ย เอนไซม์ในกระเพาะแล้วก็ลำไส้เล็กของเรา ซึ่งเปรียบเสมือนกุญแจทั่วไป
อ๋อ
จะไม่สามารถไขเปิดกล่องพัสดุนี้ได้ มันจึงเดินทางผ่านระบบย่อยอาหารส่วนบนของเรา ไปแบบไม่ถูกแตะต้องเลย
คือผ่านไปเฉยๆเลย
ใช่ครับ ไม่มีการย่อย ไม่มีการดูดซึมเป็นน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นพัสดุที่ไม่ใช่สำหรับเราโดยตรง แล้วใครคือผู้รับพัสดุกล่องนี้ล่ะคะ
ผู้รับก็คือกองทัพจุลินทรีย์ดี หรือโปรไบโอติกที่อาศัยอยู่ในลำไส้ใหญ่ของเราครับ
อ๋อ ไปถึงลำไส้ใหญ่เลย
ใช่ครับ พอพัสดุอินูลินเดินทางไปถึงที่นั่น จุลินทรีย์เหล่านี้มีกุญแจพิเศษที่สามารถเปิดกล่องนี้ได้
อืม
พวกมันจะเริ่มกระบวนการที่เรียกว่าการหมักหรือ fermentation เพื่อกินอินูลินเป็นอาหาร
ค่ะ
และผลลัพธ์ที่ได้จากกระบวนการนี้แหละครับ คือของขวัญล้ำค่าสำหรับร่างกายเรา
นั่นก็คือกรดไขมันสายสั้น หรือที่เรียกกันว่า short chain fatty acids
Short Chain Fatty Acids หรือว่า เอส ซี เอฟ เอ เอส
ใช่ครับ
คำนี้ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยนะคะ มันทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ใช่เลยครับ เอส ซี เอฟ เอส เอส เนี่ยคือพระเอกตัวจริงเลย เจ้ากรดไขมันพวกนี้มีบทบาทสำคัญหลายอย่างมาก
ค่ะ
อย่างแรกเลย คือมันเป็นแหล่งพลังงานหลักให้กับเซลล์เยื่อบุลำไส้โดยตรงเลย
อ๋อ คือให้พลังงานกับเซลล์ลำไส้
ถูกต้องครับ ทำให้ผนังลำไส้ของเราแข็งแรง ป้องกันสารพิษ หรือเชื้อโรค ไม่ให้รั่วซึมเข้าสู่กระแสเลือด หรือที่เรียกกันว่า ภาวะลำไส้รั่ว
Leaky gut
ใช่ครับ นอกจากนี้มันยังช่วยปรับสมดุลค่า พี เอช ในลำไส้ให้เป็นกรดอ่อนๆ ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่จุลินทรีย์ดีชอบ
อืม
แต่จุลินทรีย์ก่อโรคไม่ชอบ เป็นการคัดเลือกประชากรในลำไส้ไปในตัวเลยครับ
โห เหมือนเราไม่ได้แค่ส่งอาหารไปให้กองทัพของเรานะคะ แต่ผลพลอยได้คือการสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ปรับสภาพแวดล้อมให้ข้าศึกอยู่ไม่ได้ด้วย
ใช่เลยครับ
แบบนี้เราจะหาเสบียงที่ว่านี้ได้จากที่ไหนบ้างคะจำเป็นต้องไปหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารราคาแพงหรือเปล่า
ข่าวดีคือหาได้ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ในแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยระบุแหล่งที่น่าสนใจไว้หลายอย่าง
ค่ะ
ตัวที่เป็นแชมเปี้ยนเลยก็คือ รากชิโครีครับ chicory root
รากชิโครีชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคนไทยเท่าไหร่ แต่มันน่าสนใจยังไงคะ
มันน่าทึ่งตรงที่ปริมาณครับ ในรากชิโครีแห้งร้อยกรัม มีอินูลินสูงถึงประมาณ หกสิบแปด กรัม
หกสิบแปด กรัม
ใช่ครับ คือเกินครึ่งหนึ่งของน้ำหนักเป็นอินูลินเลย
โห
นี่จึงเป็นเหตุผลที่มันถูกนำมาสกัดเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและอาหารเสริมอย่างแพร่หลาย หรือแม้กระทั่งใช้เป็นส่วนผสมในกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนในบางวัฒนธรรมด้วยครับ
โอ้โห หกสิบแปด กรัม นั่นมันเข้มข้นมากจริงๆ แต่ถ้าพูดกันตามตรงนะคะ คนส่วนใหญ่น่าจะไม่ได้หารากชิโครีมากินกันทุกวัน
ครับ
แล้วถ้าเป็นของที่อยู่ในครัวเราล่ะคะ มีอะไรที่พอจะเทียบเคียงได้บ้าง
มีแน่นอนครับ และก็เป็นวัตถุดิบที่เราคุ้นเคยกันดีมากๆ
อะไรคะ
นั่นก็คือกระเทียมครับ
กระเทียมเหรอคะ
ใช่ครับ ในกระเทียมสดร้อยกรัม จะมีอินูลินอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กรัม
ก็เยอะนะคะ
ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับพืชผักทั่วไปเลย ข้อดีก็คือคนไทยใช้กระเทียมทำอาหารแทบทุกเมนูอยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ
ไม่ว่าจะผัด ต้ม แกงทอด
แปลว่าผัดกะเพราของดิฉันก็มีส่วนช่วยบำรุงกองทัพจุลินทรีย์ในลำไส้แบบไม่รู้ตัวนะสิคะ
ใช่เลยครับ
<laughs>
ชอบคิดนี้จังเลย
แล้วนอกจากกระเทียมล่ะคะ
เพื่อนสนิทของกระเทียม อย่างหอมหัวใหญ่แล้วก็หอมแดงก็เป็นแหล่งที่ดีเหมือนกันครับ มา แต่ก็ยังถือว่ามีประโยชน์มาก แถมยังช่วยเรื่องการไหลเวียนโลหิตและลดไขมันได้ด้วย
ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ชอบผักกลิ่นฉุน ก็มีตัวเลือกที่ง่ายแล้วก็อร่อยอย่างกล้วยครับ
กล้วย
ใช่ครับ โดยเฉพาะกล้วยที่ยังห่ามๆหน่อย จะมีปริมาณอินูลินสูงกว่ากล้วยที่สุกงอม
อ๋อ
กล้วยหำหามนี่เอง กล้วยนี่หาซื้อง่ายมาก ในกล้วยมีปริมาณเยอะแค่ไหนคะ
ในกล้วยร้อยกรัมอาจจะมีอินูลินประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัมครับ
อืม
ปริมาณอาจจะดูไม่สูงเท่ากระเทียม แต่ข้อดีของกล้วยคือเรากินในปริมาณที่เยอะกว่าได้ง่าย
ใช่ค่ะ กินเป็นลูก
ใช่ครับ และกินได้สม่ำเสมอเป็นของว่าง สิ่งสำคัญของพรีไบโอติกไม่ใช่แค่ปริมาณในครั้งเดียว แต่เป็นความต่อเนื่องครับ
ๆ อ๋อ คือความสม่ำเสมอ
ใช่ครับ สุดท้ายที่น่าสนใจในข้อมูลคือ หน่อไม้ฝรั่ง ในร้อยกรัมมีอินูลินประมาณ สองจุดห้า กรัม แล้วก็ยังเป็นแหล่งของไฟเบอร์ชนิดอื่นๆ วิตามินและแร่ธาตุอีกมากมายด้วยครับ
โอเคค่ะ สรุปคือเราไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริมเสมอไป แค่ใส่ใจกับการกินกระเทียม หอมกล้วย หรือหน่อไม้ฝรั่งให้มากขึ้นในชีวิตประจำวันก็ช่วยได้แล้ว
ถูกต้องครับ
ทีนี้เรามาลงลึกถึงผลลัพธ์กันบ้าง หลังจากที่เราส่งเสบียงชั้นดีนี้ไปให้กองทัพจุลินทรีย์ของเราแล้ว มันจะส่งผลดีต่อร่างกายเราในด้านไหนบ้างคะ เห็นในข้อมูล list ไว้ถึง เจ็ด ข้อเลยทีเดียว
ครับ เรามาค่อยๆ คุยกันไปทีละส่วนดีกว่าครับ กลุ่มแรกเลยคือประโยชน์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับระบบเผาผลาญและการย่อยอาหาร ข้อแรกเลยก็คือ การช่วยควบคุมน้ำหนักครับ
ประเด็นนี้คนสนใจเยอะแน่นอนค่ะ มันทำยังไงคะ แค่ปรับสมดุลลำไส้จะส่งผลต่อน้ำหนักตัวได้เลยเหรอคะ หรือว่าเป็นเพราะมันไม่มีแคลอรี่
มีหลายกลไกที่ทำงานร่วมกันครับ อย่างแรกคืออินูลินเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ พอมันเข้าไปในระบบย่อยอาหาร มันจะพองตัว
พองตัว
ใช่ครับ ทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น ลดความอยากอาหารจุบจิบระหว่างมื้อได้
อ๋อ
แต่ที่ซับซ้อนกว่านั้นคือ เมื่อจุลินทรีย์ย่อยอินูลินแล้วสร้าง เอส ซี เอฟ เอส ขึ้นมา
ตัวเดิมเลย
ครับ เจ้ากรดไขมันพวกนี้จะไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่ควบคุมความอิ่ม เช่น พี วาย วาย แล้วก็ จี แอล พี วัน
อืม
พูดง่ายๆ คือลำไส้เราจะส่งสัญญาณไปบอกสมองว่า อิ่มแล้วนะ หยุดกินได้แล้ว ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
โห
มีงานวิจัยที่ระบุว่าผู้ที่ได้รับอินูลินต่อเนื่อง มีน้ำหนักตัวแล้วก็ไขมันในร่างกายลดลงอย่างมีนัยสำคัญในเวลาแค่ เก้าถึงสิบแปด สัปดาห์เลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึก แต่เป็นการทำงานร่วมกันของฮอร์โมนเลย แล้วข้อต่อมาที่ว่าบำรุงระบบทางเดินอาหาร อันนี้น่าจะค่อนข้างตรงตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือประโยชน์ที่เป็นรากฐานของข้ออื่น ๆ ทั้งหมดเลย การมีอินูลินเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ดี ก็เหมือนการใส่ปุ๋ยให้สวนดอกไม้ในลำไส้ของเรา
อืม เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีค่ะ
ทำให้แบคทีเรียดีอย่างบิฟิโดแบคทีเรียและแลคโตบาซิไลเติบโตได้ดี ซึ่งจะช่วยเบียดขับพื้นที่ของแบคทีเรียก่อโรคให้ลดลง
ค่ะ
ผลที่ตามมาก็คือระบบย่อยอาหารที่สมดุล ลดอาการท้องอืด ท้องผูก แล้วก็ยังส่งผลทางอ้อมไปยังระบบภูมิคุ้มกันด้วย
อ๋อ เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันด้วย
ใช่ครับ เพราะเซลล์ภูมิคุ้มกันกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายเราอยู่ที่ลำไส้นี่แหละครับ ลำไส้ที่แข็งแรงก็เหมือนมีกองทัพที่แข็งแกร่งคอยปกป้องร่างกายครับ
และแน่นอนว่ามันต้องเชื่อมโยงกับเรื่องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วย
ถูกต้องครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าอินูลินไม่ถูกย่อยเป็นน้ำตาล มันจึงไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นหลังอาหาร
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีงานวิจัยที่ชี้ว่าการบริโภคอินูลินอย่างสม่ำเสมอ อาจช่วยเพิ่มความไวของเซลล์ต่ออินซูลินได้
หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่ามันอาจช่วยลดภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคเบาหวานประเภทที่ สอง ได้ครับ
โอเค สามข้อแรกนี้เกี่ยวข้องกันอย่างเป็นเหตุเป็นผลเลย คือเรื่องการย่อย น้ำหนักและน้ำตาล แต่ในข้อมูลมีประเด็นที่ดิฉันรู้สึกว่ามันการก้าวกระโดดไปอีกขั้นเลย
ครับ
นั่นคือการบำรุงการดูดซึมแร่ธาตุและดูแลกระดูก ลำไส้กับกระดูกมันไปเกี่ยวข้องกันได้ยังไงคะ
นี่เป็นความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมากครับ กลไกสำคัญก็คือเจ้า เอส ซี เอฟ เอส ตัวเดิมนี่แหละครับ
อีกแล้วเหรอคะ อ๋อ
ทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมแร่ธาตุเหล่านี้ ผ่านผนังลำไส้ได้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย
ดูดซึมได้ดีขึ้น
ใช่ครับ พอร่างกายได้รับแคลเซียมและแมกนีเซียมมากขึ้น ก็ย่อมส่งผลโดยตรงต่อการสร้างมวลกระดูกและฟันที่แข็งแรงขึ้นครับ
โอ้
มันแสดงให้เห็นว่าสุขภาพลำไส้ที่ดีไม่ได้จบแค่ในระบบทางเดินอาหาร แต่มันส่งผลไปทั่วทั้งร่างกายจริง ๆ
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่า แค่ปรับสมดุลในจุดเดียว จะส่งผลต่อไปเป็นทอดๆได้ขนาดนี้ ทีนี้มีอีกประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ต้องคุยกันอย่างระมัดระวัง คือเรื่องที่ว่ามันอาจจะลดโอกาสการเป็นโรคมะเร็ง เรื่องนี้มีข้อมูลสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ประเด็นนี้ต้องย้ำเลยนะครับว่าข้อมูลส่วนใหญ่ยังมาจากการทดลองในสัตว์และในหลอดทดลอง
ค่ะ
แต่ก็เป็นแนวโน้มที่น่าจับตามองมาก กลไกที่นักวิทยาศาสตร์สนใจคือ เอส ซี เอฟ เอส ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า butyrate
Butyrate
ใช่ครับ ซึ่งเป็นผลผลิตหลักจากการย่อยอินูลิน butyrate เนี่ยแสดงให้เห็นคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งลำไส้
อืม
และกระตุ้นให้เซลล์ที่ผิดปกติทำลายตัวเองได้ นอกจากนี้ลำไส้ที่สมดุลยังช่วยลดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งด้วยครับ
ค่ะ
แต่นี่เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นที่ต้องมีการศึกษาในมนุษย์เพิ่มเติมอีกมากครับ
รับทราบค่ะ ว่าเป็นแนวโน้มที่น่าสนใจในงานวิจัย แต่ยังไม่ใช่ข้อสรุปทางการแพทย์ เอาละค่ะ มาถึงข้อที่ดิฉันตื่นเต้นที่สุดตอนที่อ่านข้อมูลเลย คือข้อที่บอกว่ามันช่วยบำรุงสมอง
ครับ
แกนเชื่อมระหว่างลำไส้สมอง หรือ gut brain axis นี่มันคืออะไรกันแน่คะ ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลย
มันอาจจะฟังดูเหมือนไซไฟนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่วงการแพทย์กำลังให้ความสนใจอย่างมากเลยครับ
ค่ะ
ลำไส้กับสมองของเราเนี่ยมีการสื่อสารสองทางกันตลอดเวลาผ่านเส้นประสาทที่ใหญ่ที่สุดเส้นหนึ่งที่ชื่อว่า vagus nerve
Vagus nerve
ใช่ครับ และที่น่าทึ่งคือ กองทัพจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรามีส่วนร่วมในการสื่อสารนี้ด้วย พวกมันสามารถผลิตสารสื่อประสาทได้หลายชนิด
สารสื่อประสาท
ใช่ครับ ซึ่งเป็นสารเคมีชนิดเดียวกับที่สมองเราใช้ เช่นเซโรโทนินที่ควบคุมอารมณ์ หรือโดพามีนที่เกี่ยวกับความสุขและความพึงพอใจ
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าแบคทีเรียในท้องของเรากำลังผลิตสารเคมีที่ส่งผลต่ออารมณ์และความคิดของเราอยู่หรอคะ
ใช่ครับ มีการคาดการณ์ว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเซโรโทนินในร่างกายถูกผลิตขึ้นที่ลำไส้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ดังนั้นการมีสมดุลจุลินทรีย์ที่ดีจากการได้รับพรีไบโอติกอย่างอินูลิน จึงอาจส่งผลดีต่อสุขภาพจิต ลดความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้า และความวิตกกังวล
อืม
และยังอาจช่วยให้สมองทำงานและซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้นด้วย ที่เราพูดกันติดปากว่า gut feeling หรือความรู้สึกจากท้อง
ใช่ใช่
มันอาจจะมีรากฐานทางชีววิทยาจริง ๆ ก็ได้ครับ
นี่มันเปลี่ยนมุมมองที่ดิฉันมีต่อร่างกายไปเลยนะคะ เหมือนกับว่าเรามีสมองที่สองอยู่ในท้องของเราจริงๆ
ใช่เลยครับ
มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ บรรเทาโรคเรื้อรังของทางเดินอาหาร
ข้อนี้ก็เชื่อมโยงโดยตรงกับคุณสมบัติในการลดการอักเสบของ เอส ซี เอฟ เอส ครับ ในผู้ป่วยโรคที่เกี่ยวกับการอักเสบของลำไส้ เช่น โรคโครนหรือโรคลำไส้ใหญ่อักเสบ
ค่ะ
การอักเสบของเยื่อเมือกในลำไส้เป็นปัญหาหลัก การเพิ่มขึ้นของ เอส ซี เอฟ เอส และแบคทีเรียดีอย่างแลคโตบาซิลลัส จากการได้รับอินูลินเนี่ยสามารถช่วยลดการอักเสบนั้น และช่วยฟื้นฟูผนังลำไส้ให้กลับมาแข็งแรงได้ครับ
โอ้โห ประโยชน์ครอบจักรวาลจริง ๆ ค่ะ จากเรื่องง่าย ๆ อย่างการย่อยอาหารไปจนถึงเรื่องซับซ้อนอย่างกระดูก สมองและระบบภูมิคุ้มกัน
ครับผม
แต่แน่นอนว่าทุกอย่างมีสองด้าน มันฟังดูดีไปหมดเลย แต่ต้องมีข้อควรระวังแน่ ๆ ใช่ไหมคะ สามารถกินได้เยอะเท่าไหร่ได้เลยหรือเปล่า
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ แน่นอนว่าไม่ควรครับ อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีครับ
อืม
อินูลินก็เช่นกัน โดยเฉพาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทาน ร่างกายและจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรายังไม่คุ้นเคยกับการได้รับใยอาหารชนิดนี้ในปริมาณมาก
ค่ะ
คนอาจจะถ่ายเหลวได้ครับ
อ๋อ
มันเป็นสัญญาณว่าจุลินทรีย์กำลังมีงานเลี้ยงใหญ่ แล้วก็ผลิตแก๊สออกมามากเกินกว่าที่ร่างกายจะรับมือได้ทัน
อืม
นอกจากนี้ผู้ที่มีภาวะลำไส้แปรปรวน หรือ ไอ บี เอส หรือมีประวัติแพ้คาร์โบไฮเดรตกลุ่ม ฟอดแมป และผู้ที่แพ้หญ้าแรกควีดควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทาน เพราะอาจทำให้อาการกำเริบได้ครับ
เหมือนเวลาเราจะเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆ ก็ต้องเริ่มจากเบาๆ ก่อนสินะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วปริมาณที่เหมาะสมที่แนะนำควรเป็นเท่าไหร่คะ
ถูกต้องเลยครับ หลักการคือ start low go slow หรือเริ่มน้อยๆ แล้วค่อยๆ เพิ่มครับ
ค่ะ
คำแนะนำทั่วไปคือให้เริ่มที่ประมาณ สองถึงสาม กรัมต่อวันก่อน ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก
สองถึงสาม กรัม
ใช่ครับ เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัว สังเกตดูว่ามีอาการผิดปกติอะไรไหม ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดี ก็สามารถค่อยๆ เพิ่มปริมาณเป็น ห้าถึงสิบ กรัมต่อวันได้
อืม
โดยปริมาณเฉลี่ยที่งานวิจัยส่วนใหญ่ชี้ว่าไอ้ประโยชน์ต่อสุขภาพ จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบ กรัมต่อวันครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วย
และถ้าหากมีอาการผิดปกติ ก็ควรหยุดทานแล้วไปพบแพทย์เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ
สรุปแล้ววันนี้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากว่า อินูลินไม่ใช่แค่ใยอาหารธรรมดาธรรมดา แต่มันคือผู้จัดการระบบนิเวศในลำไส้ของเรา เป็นปุ๋ยชั้นดีที่ช่วยให้สวนภายในร่างกายของเรางอกงาม ซึ่งส่งผลดีเป็นระลอกคลื่นไปทั่วทั้งร่างกายจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และสิ่งที่ดีที่สุดคือ มันเป็นสิ่งที่เราเข้าถึงได้จากอาหารในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นกระเทียม หอมหัวใหญ่หรือกล้วย
ค่ะ
มันคือการดูแลสุขภาพเชิงรุกที่เราสามารถทำได้ง่าย ๆ แต่ก็ต้องทำด้วยความเข้าใจ และสังเกตการตอบสนองของร่างกายตัวเองอยู่เสมอครับ
ก่อนจะจากกันไปนะคะ การสนทนาวันนี้ทำให้ดิฉันเกิดคำถามหนึ่งขึ้นมาในใจค่ะ
ครับ
ชวนให้คิดนะคะว่า เวลาที่เราอยากกินของหวานๆหรือของมันๆอย่างรุนแรง นั่นคือเราที่อยากกินจริง ๆ หรือเป็นเสียงเรียกร้องจากกองทัพจุลินทรีย์บางกลุ่มในท้องของเราที่กำลังอดอยากอาหารโปรดของพวกมันอยู่กันแน่ค่ะ
น่าคิดมากครับ
มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามเลยนะคะว่า สิ่งที่เราเรียกว่าการตัดสินใจหรือเจตนายงเสรีของเรานั้น แท้จริงแล้วถูกควบคุมโดยอะไร ระหว่างสมองในหัวของเรา หรือสมองที่สองซึ่งเป็นประชากรจุลินทรีย์นับล้านล้านตัวที่อยู่ในลำไส้ของเรากันแน่คะ